เจริญพร คณะ วาดภาพจิตรกรรมในอุโบสถของวัดดอนทอง ตำบลดอนคอย อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม เป็นความยินดีอย่างยิ่งที่ได้ มีโอกาส ร่วมกับพวกเรา ให้พวกเราคณะพวกเราได้มาร่วมวาดภาพในวัดนี้ หลวงพ่อถือว่า พวกเราเป็นศิลปิน ของชาติ ไทย ซึ่งส่วนใหญ่ ผลิตมาจากเพาะช่าง สถาบันที่ผลิตสร้างสรรค์พวกเราก็จะเป็นเพาะช่าง และนอกจากนั้นก็บรรพบุรุษ ผู้ที่รักใฝ่ในศิลปะประจำชาติไทยเราก็คงจะฝึกฝนกันมาหลายรูปแบบ หลายคนหลายสถาน ก็รวมเรียกเหมือนกันว่า เป็นผู้ฝักใฝ่ในงานศิลปะประจำชาติเรา ก็ดีใจที่ได้พวกเรามาวาดภาพที่นี่ และวันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่จะต้องมาถามกัน ว่าการทำงานที่นี่เป็นอย่างไร เราก็อยากจะได้ความรู้สึกจริงๆกับการทำงาน เพื่อจะเอาประโยชน์อันนี้เอาไว้แสดงให้แก่ญาติโยมทั้งหลาย ดูกันไปเรื่อยๆว่าการสร้างงานใน งาน จิตรกรรมบนอุโบสถบนเจดีย์เนี่ย ซึ่งเป็นภาพเกี่ยวกับพุทธประวัติภาพพระเจ้าสิบชาติ ภาพพระอริยสงฆ์ครูบาอาจารย์ต่างๆรวมทั้งพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ภาพเทวดาและพรหมทั้งหลาย ซึ่งอาตมาอยากจะเรียกรวมๆเอาไว้ว่าเป็นศูนย์รวมของพระรัตนตรัย หรือเป็นอุทยานกรรมฐาน หรือว่าเป็นพุทธประวัติประวัติของพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะเพราะเราได้นำหลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับพระองค์มาไว้ที่นี่หมด ไม่ว่าในไทยในอินเดียต่างๆเราก็เอามาไว้ที่นี่หมด เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะขอโอกาส สัมภาษณ์ พวกเรา ให้พวกเราได้ บอกความรู้สึกในการทำงานต่างๆมาแต่ก่อนอื่นก็จะขอแนะนำศิลปินสักหน่อยนะ คณะ ทีมงานของช่างเขียนหรือศิลปิน วาดภาพศิลปะ แห่งชาติของเรานี่นะ แห่งชาติด้วยแห่งศาสนาด้วย มีด้วยกัน เจ็ดท่าน แต่ว่าไม่ได้มาสักสองสามท่านที่มาจริงๆก็แค่ห้าท่านนะหัวหน้าทีมคืออาจารย์จำนงรัตนกุลนะ อันที่สองก็สิทธิพร อินทรักษ์หรือบอย และที่สามก็ไพรัตน์อัสดร หรือชื่อเล่นว่าเจ คนที่สามก็คือศักดิ์สิทธิ์ มุสิกภัทระ อ้นนะ และคนที่ ห้าคือเอกรัตน์ศรีดาหรือทองนะ ส่วนผู้ที่ไม่ได้มาแต่ก็ร่วมกับเราก็คือ ณัฐพงษ์รัตนพันธ์ หรืออ้วน อีกคนนึงคือพานุวัฒน์พ่อค้าชื่อเล่นว่าพลอย ไม่ไม่ได้มาร่วมนะอาจจะป่วยอาจจะมีธุระ และคนสุดท้ายก็คือกฤษดา ขันคำนันตะ เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสได้สร้างงานกันมานี้ก็อยากจะถามความรู้สึกของหัวหน้าก่อนว่าตั้งแต่ครั้งแรกเลยที่เรามาพบกันที่วัดมาทำสัญญาที่วัดดอนทองมาพบกับพระพบกับเจดีย์และกรรมการของวัดนั้นนะครั้งนั้นเราทำกันที่กรุงศรีอยุธยาจำลอง นะตะวันใกล้จะโพลเพแล้วคุยกันจนมืดเลย ช่วงนั้นอยากจะทราบว่าเรามีความรู้สึกอย่างไรนะก็ขอให้อาจารย์จำนงได้บอกความรู้สึกตอนนั้นหน่อยนะ รวมทั้งขณะที่ทำงานด้วยทำสัญญากันรู้สึกยังไงบ้างเพราะว่าตัวอาจารย์เองก็ได้วาดมาหลายแห่งโดยเฉพาะวาดที่องค์พระปฐมเจดีย์เท่าที่ทราบแล้วอันนั้นก็เป็นจุดหนึ่งที่ทางวัดไปดูผลงานมา แล้วก็เห็นว่าเออเป็นที่พอใจทั้งสีและเรื่องราว เราก็เลยว่า ให้มาคุยกันแล้วมาทำสัญญากันเพราะฉะนั้นขอให้อาจารย์จำนงได้พูดถึงความรู้สึก ขณะที่ทำสัญญาวันนั้นหน่อย
ก็ จริงๆแล้วความ ความรู้สึกแรกที่ผมเข้ามายังวัดดอนทองเนี่ย ก็ อยากเขียน เป็นความรู้สึกแบบเห็นเจดีย์แล้วก็อยากเขียน เพราะว่ามีโอกาสได้เขียนงาน ที่วัดพระปฐมเจดีย์เนี่ย แต่ไม่ได้เขียนในองค์เจดีย์ ก็เลยมาถึงวัดดอนทองเนี่ย มาเห็นเจดีย์แล้วเข้ามา มามาขอพร มาขอพรที่พระประธานของวัดนะครับ ว่า ถ้าเกิด ผมมีบุญที่จะได้รับใช้วัดดอนทองเนี่ย ก็ขอให้ ดลจิตดลใจ ให้ทาง ให้ทางวัดเนี่ยได้ ได้เลือกผมเป็นช่างเขียนที่นี่ เพราะว่าหลังจากได้ข่าวว่าที่นี่จะจะมีงานเขียนเนี่ยก็ พยายามติดต่อเข้ามา ก็ก็ก็สุดท้ายก็ สมใจครับเขาเรียกว่าสมหวัง แต่หลังหลังจากที่ ได้ข่าวดี ได้ข่าวดีก็คือทางวัดเลือกผมเป็นช่างเขียนที่นี่ แต่ข่าวร้ายก็ตามมา <laughs> ก็ หลังจากทำสัญญาเนี่ยก็ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ที่ดีมาก แต่หลังจากได้สัญญามาถือไว้เนี่ย ผมผมคิดมากเลย เพราะว่า พื้นที่ของวัดดอนทองเนี่ย กับ ความตั้งใจที่จะที่จะได้ราคาเนี่ยมันมันแตกต่างกัน ซึ่ง พอมาเห็นพื้นที่แล้วคิดว่า จะจะเริ่มยังไงด้วยเงินก้อนนี้ เงินที่ได้มาเนี่ย ซึ่งมันมีพื้นที่เป็นเป็นพันตารางเมตรเนี่ย แต่แต่สุดท้ายก็ ก็ได้กำลังใจ ได้กำลังใจแล้วก็ได้ได้ทีมงานที่ ที่มีความตั้งใจ ร่วมแรงร่วมใจกัน ในในการทำงานวัดดอนทองเนี่ยจน จนสำเร็จเรียบร้อย มาจนถึง ถึงวันนี้ครับที่พวกที่ภาคภูมิใจกัน ว่าว่างานสำเร็จ ครับผม
มีการแบ่งงานยังไง แบ่งงานตามความถนัดความชอบ ตั้งแต่เริ่มเอ่อมามาคำนวณพื้นที่ แล้วจะกะว่าจะตรงไหนจะทำอะไรยังไงเนี่ยลองลองเล่าให้ฟังซิ
ก็ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คือ ความถนัดของแต่ละคนเนี่ยก็ก็พอทราบกันหลังหลังจากที่ได้คุยกันบางคนได้ร่วมงานกันก่อนวัดนี้อีก ก่อนวัดดอนทองเนี่ยผมเคยร่วมงานกันเกือบเกือบทุกคนนะครับ
อืม
ก็ได้เห็นถึง ความตั้งใจแล้วก็ความสามารถเฉพาะทางของแต่ละคนน่ะ ก็ การวัดพื้นที่เนี่ย ก็คำนวณจากจากด้านล่างครับ โดยใช้ความสูงของโบสถ์เนี่ย กับเส้นรอบวง แล้วก็ เส้นเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยมาคำนวณพื้นที่ที่จะวาง องค์ประกอบที่หลวงพ่อให้ไว้แต่แรกครับ ว่าพระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์เนี่ย ในโบสถ์หนึ่งหนึ่งหลังเนี่ยจะแบ่งยังไงเพราะว่า นั่งร้านมันตั้งได้ทีละส่วน
อืม
คือหนึ่งส่วนสี่เนี่ยซึ่งซึ่งคำนวณจากด้านบนซึ่ง ตั้งนั่งร้านมันก็ไม่ได้ครึ่งหนึ่งครับมันมันได้เสี้ยวเดียว
อืม
เพราะฉะนั้นการเขียนที่นี่ถือว่าถือว่ายากตั้งแต่คำนวณ การวางสเกลแต่ละด้านเนี่ยใช้เวลาถึงเจ็ดวัน
อืม
เพราะนั้นเฉพาะวางสเกลอย่างเดียวเนี่ยใช้เวลาเป็นเดือน ในการวางสเกลพื้นที่เนี่ย เพราะนั้นตั้งแต่การร่างแบบเนี่ย ผมเขียนให้หลวงพ่อดูแบบเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แต่เวลามาเขียนจริงๆเนี่ยพื้นที่ด้านบนมันจะแคบ
อืม
ด้านล่างมันจะกว้างเพราะนั้น การปรับเปลี่ยนก็เป็นไปตามสถานการณ์ทุกทุก เปลี่ยนทุก เปลี่ยนทุกๆครั้งที่ ที่วางองค์ประกอบเนี่ยก็จะเปลี่ยนองค์ประกอบไปเรื่อยๆ ตามพื้นที่อะครับแต่ลักษณะของเรื่องราวที่ได้คุยไว้แต่แรกเนี่ยก็ก็ยังคงเดิม เพราะนั้น ก็แจกจ่ายให้เนี่ย ส่วนใหญ่หน้าที่แรกๆก็น่าจะเป็น น่าจะเป็นอ้นนะครับ
อืม
อ้นเนี่ยก็จะ ร่วมกันตั้งแต่ทำทำพื้น ขัดพื้นเนี่ยร่วมกันแต่อ้นเนี่ยก็จะจะเป็นคนดับแบบ ดับแบบส่วนแรกเนี่ย แล้วก็ การปัด background เนี่ยก็จะเป็น บอยเขาจะเป็นตัวหลักในการปัด background ส่วนการเขียนสถาปัตย์เขียน เรื่องเครื่องทองเนี่ยก็ก็ยกให้เจเขา เป็นเป็นตัวหลัก ส่วนของทองเนี่ยเขา จะเรื่องของ ลวดลายผ้าเครื่องประดับที่เป็นพวกผ้าพวกเนื้อตัว แล้วก็ส่วน รายละเอียดต่างๆเนี่ยก็ ก็ช่วยกัน ทั้งพวกสัตว์เล็กน้อยๆเนี่ยก็ทั้ง ทั้งอ้นทั้งทองทั้งบอยเนี่ยก็ช่วยกัน ก็ถือว่าร่วมแรงร่วมใจก็บางคนบอกหน้าที่หลักไม่ได้ครับต้องเรียกว่าสารพัดช่างครับคือทำทุกหน้าที่เลย เพราะนั้น ก็ถือว่าได้ ได้หนึ่งได้ของแถมด้วย เพราะว่าความสามารถไม่ได้มีแค่อย่างใดอย่างหนึ่งแต่เขาสามารถที่จะทำได้ทุกอย่างได้ เวลางานตัวเองหมดเนี่ยเขาสามารถไปช่วยงานคนอื่นได้ ก็คือถือว่าเป็นช่างที่แท้จริงอะครับ ไม่ได้เป็นแค่ แค่หุ่นยนต์ที่ที่ ทำตามคำสั่งอะแต่แต่เขาสามารถทำ เกินคำสั่งได้แต่ในแต่ในสิ่งที่ดีนะครับผมผมรู้สึก เข้าใจเขานะเข้าใจเพราะว่า อ่า เราเคยเป็นลูกจ้างมาก่อน ก็ เคยสัญญากับตัวเองว่าในถ้ามีโอกาสได้เป็นหัวหน้างานเนี่ย ก็จะไม่ใช้นิสัยนายจ้างที่เราเคยเจอ ก็ ถ้าเกิดจะถามว่า ดีแค่ไหนก็ต้องถาม ทีมงานครับ <laughs> ถ้าถามผมก็ต้องบอกว่าผมก็เต็มที่
เอ่ออยากจะรู้ว่าการทำงานวาดภาพของพวกเราอ่ะ มีความยากง่ายยังไง เพราะว่าผนังของเรามันต่างจากโบสถ์ทั่วๆไป เพราะโบสถ์ทั่วไปมันเป็นผนังสี่เหลี่ยมและตั้งฉาก แต่ผนังเจดีย์เราโบสถ์เรามันเป็นผนังโค้งกลม แล้วก็สูง อันนี้อยากจะรู้ว่าอันที่หนึ่ง มีความยากลำบากในการทำงานอย่างไร ส่วนอันที่สองก็คือ เราได้รับมอบหมายหน้าที่ ในการให้วาดน่ะ ในเรื่องของอะไรบ้างที่เราถนัดที่เราชอบ และอันที่สามก็คือว่าเรามีความภาคภูมิใจ ในผลงานที่เราทำไปแล้ว อย่างไรบ้างอยากจะรู้ความรู้สึกอันนี้ นะขอเชิญตอบทุกๆคนเลย
ครับสำหรับความยากง่าย เห็นได้ชัดคือครั้งแรกคือความสูงครับ ความสูงขึ้นไปปุ๊บเนี่ย ขาสั่นก่อนเลยอันดับแรก <laughs> พอขาสั่นเสร็จปุ๊บเราต้องนั่งพักก่อนสักแป๊บหนึ่งกว่าที่จะได้เริ่มงาน ส่วนตัวพื้นปัญหาอยู่ตรงที่ว่าพื้นมันไม่ค่อยเรียบ เวลาก๊อปปี้ตัวละครเนี่ยมันจะสะดุด สะดุดเสร็จปุ๊บแล้วแบบที่เราได้มาเนี่ยมันจะเบี้ยวแล้วมันจะเพี้ยนไปหน่อยหนึ่ง ส่วนปัญหาตัวต่อมาคือ ช่วงของนั่งร้าน คือเราขึ้นนั่งร้านเสร็จปุ๊บแล้ว มันจะปรับหรือว่าย้ายยังไงให้มัน คือนั่งร้านมันตั้งแล้วถาวรเลย สูงต่ำ มันก็ ขยับปรับไม่ได้อีก ก็ต้องก้มๆ บางทีที่สูงก็ต้องต่อนู่นต่อนี่ขึ้นไป มันจะลำบากช่วงนี้ครับ ช่วงที่ความยากง่าย ส่วนหน้าที่ผม หน้าที่ผมคือ จะเก็บพวกลายลูกฟัก ที่วิ่งอยู่รอบๆที่เราเห็นดาวเพดาน ลายปั๊มต่างๆที่เห็นอยู่ข้างบน อันนั้นคือหน้าที่ของผม แล้วก็ก๊อปปี้ตัวละคร อาจจะไปช่วยเข้าลงสีตัวละครบ้าง แล้วก็เขียนพวกสัตว์ พวกนก ส่วนความประทับใจ ในผลงานผมค่อนข้างที่จะประทับใจมาก เพราะว่า มันเป็นเจดีย์ เจดีย์แรกที่ได้เขียนแบบเป็นทรงโดมอย่างนี้ครับ คือ <chuckles> พูดไม่ถูกอะ ประทับใจอะครับ <chuckles> มันใหญ่ดีครับ
มันมีความรู้สึกไหมเหมือนกับว่า ทุกอย่างรวมอยู่ในเจดีย์อยู่แล้ว แล้วเป็นเรื่องของพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะเลย
ครับ
แล้วมันก็มุ่งขึ้นไปสู่พระนิพพานนั่นเหมือนกับว่า
ครับ
เราก็จะทำเหมือนกับเป็นพุทธบูชาไปในตัวด้วยอะไรอย่างนี้มีไหม
ครับ อืม ที่ผม ก็มีครับ
มีความรู้สึกอะไรอีกที่พิเศษที่ เราทำแล้วเรารู้สึกมีความสุขและมีความภูมิใจอิ่มใจ ในการที่ได้ลง ฝีไม้ลายมือลงไป
ที่ผมประทับใจคือ ชอบตรงที่ โบสถ์เนี่ยเป็นเจดีย์
อืม
แล้วเรื่องราวทั้งหมดที่เขียนเนี่ย คือ มันเป็นที่แรกที่ผมเขียนเรื่องเกี่ยวกับพุทธประวัติด้วยครับ ทำให้ผมรู้เรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติได้มากขึ้นอีกครับ
อืม
ครับ แค่นี้แหละครับ
ดูเรื่องพระเจ้าสิบชาติด้วย
ครับ
ทีนี้ปัญหาที่ว่าเราต้องแหงนแหงนเขียนอย่างนี้รู้สึกเมื่อยไปนานไหมกว่าจะปรับตัวได้เนี่ย
โอ้ ก็นานครับ <chuckles>
เพราะว่าอย่างหลวงพ่อขึ้นไปดู
บางวันก็ปวดไปทั้งวันเลยครับ <chuckles>
หลวงพ่อไปดู วันละครึ่งชั่วโมงหรืออะไรเงี้ยก็รู้สึกแหงนอย่างเงี้ยก็จะตึงคอมากจนออกไปเดินข้างนอกก็จะรู้สึกตัวเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่จะเขียนจริงก็จะต้องปรับตัวเป็นอาทิตย์เหมือนกันจนชินใช่ไหม
ครับผม
เดี๋ยวนี้หายหายแล้วยังหายปวดเมื่อยแล้วยัง
ชินแล้วครับ <chuckles>
ชินแล้วนะ
ครับผม เรื่องที่หลวงพ่อถามมาผมก็ต้องเรียนบอกหลวงพ่อว่า ถ้าพูดถึงเรื่องของงานจิตรกรรมไทยแล้วฮะ คือมันสามารถ ในในการมองในในส่วนของจิตรกรรมจิตรกรรมไทยแล้ว ลักษณะของการมองภาพจิตรกรรมนะฮะมันสามารถมองได้ทั้งใกล้หรือไกลอืมครับแต่ถ้าแต่ถ้าเรามามาในคุยมาคุยในเรื่องของจิตรกรรมที่เขียนของวัดดอนทองฮะซึ่งเจดีย์ของวัดดอนทองมันมีขนาดสูงและก็ใหญ่พอสมควรทำให้หน้าที่ของผมที่คือลักษณะของการเขียนภาพภูมิทัศน์หรือว่าเรียกว่าภาพพื้นหลัง background นะฮะ ทำให้เราต้องควบคุมเรื่องของสีเรื่องของระยะการมองและทัศนวิสัยของผู้ชมก็คือทัศนวิสัยของญาติโยมที่เข้ามาในในตัวตัวเจดีย์ในตัวโบสถ์นะฮะต้องควบคุมระยะการมองแล้วก็ ระยะการมองนี่หมายถึงว่าต้องควบคุมถึงความสมบูรณ์ของภาพแล้วก็ อ่ายังไงรวมถึงองค์ประกอบของของของสีของตัวธรรมชาติเองแล้วก็ ตัวธรรมชาติของสิ่งสิ่งรอบข้างอย่างเช่นสถาปัตยกรรมแล้วก็รูปบุคคลรูปกษัตริย์ที่ที่เป็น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 ส่วนประกอบของภาพส่วนหนึ่งครับ อืมและในถ้าในส่วนของหน้าที่แหละฮะหน้าที่หลักๆก็จะเป็นงานเนี่ยแหละครับ ก็พูดถึงจิตรกรรมไทยจิตรกรรมไทยหน้าที่ผมเองก็เป็น เป็นการเขียน background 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 หรือว่าภาพพื้นหลังหรือว่าภูมิทัศน์นี่แหละครับอืม ก็เหมือนเหมือนที่คุยมาตอนแรกก็คือต้องต้องต้องควบคุมควบคุมเรื่องของระยะการมองเป็นสำคัญส่วนหนึ่ง แล้วก็ อ่า ไอ้เรื่องของภูมิทัศน์ต้องประกอบด้วยต้นไม้สถาปัตย์ต้นไม้หินลำธารนะฮะ พอมาพูดถึงเรื่องของต้นไม้ก็ต้องมาแยกย่อยเรื่องของความแตกต่างของต้นไม้แต่ละชนิด หินแต่ละประเภท แล้วก็ระยะใกล้ไกลของต้นไม้แล้วก็มาถึงอีกส่วนก็เป็นพวกหินดินอ่าครับ อ่าก็ต้องพูดถึงเรื่องความสมจริงบ้างและบางอย่างมันก็เป็นเป็นเหมือนเหมือนเหมือนยังไงอ่ะเป็น อืม อ่าเป็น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 การสร้างสรรค์ขึ้นมาอ่าครับถ้าพูดถึงเรื่องการสร้างสรรค์ก็อ่า บางทีอาจจะมีรูปทรงรูปทรงของสถาปัตย์รูปทรงของหินรูปทรงของต้นไม้ที่มันสร้างสรรค์อาจจะบิดงออะไรอย่างนั้นนะฮะนั่นคือการสร้างสรรค์ในในหน้าที่ฮะ ความภาคภูมิใจ การทำงานจิตรกรรมไทยฮะสำหรับสำหรับ คนทั่วไป ที่ที่คิดกันมาก็คือเป็นลักษณะของช่างเขียนผู้ปฏิบัติงานแต่ถ้าในเชิงที่ผมคิดเองอ่ะการทำงานจิตรกรรมไทยคนคนที่เขียนหรือช่างเขียนเนี่ยก็เหมือนเหมือนเหมือนการการทำการการทำบอร์ดหรือทำผลงานชิ้นหนึ่งซึ่งเหมือนเป็นการสื่อการเหมือนเป็นลักษณะของสื่อการสอน ซึ่งซึ่งสื่อการสอนตัวเนี้ย ครับ ก็ มันมันทำให้ญาติโยมที่เข้ามาเพื่อจะเรียนรู้เรื่องราวของจิต ของจิตรกรรมไทยพุทธวัตรหรือธรรมชาติก็ตามหรือว่าเรื่องราวของชาดกหรือว่าอะไรก็ตามนะฮะเรื่องของประเพณีอะไรที่เขียนอยู่ในโบสถ์อยู่แล้วฮะ มันสามารถทำให้เข้าใจได้ง่ายมากมากกว่าการเล่าด้วยปากเปล่า
อืม
อ่าครับผมนี่แหละครับก็เป็นเป็นเป็นส่วนหนึ่งของความภาคภูมิใจครับผมอืม
พูดถึงความยากที่เราพยายามจะบอกว่าการจัดภาพเป็นภูเขาเป็นคนอะไรเนี่ย สังเกตดูนะ การมองระยะต่างๆหลวงพ่อขึ้นไปดูเนี่ย คนยืนคนใกล้คนใกล้ตาคนดูแล้วคนถัดไปจนคนหลังๆอย่างเนี้ยขนาดของตัวจะไม่ไม่เท่ากัน
ใช่ครับ
อย่างยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือคนข้างหลังๆแทนที่ตัวเล็กกว่ากับตัวใหญ่
อ่า
ทำไมถึงเราให้จัดภาพให้เกิดความรู้สึกอย่างนั้นเพื่ออะไร
เพราะว่าถ้าถ้า การจิตรกรรมไทยการทำงานจิตรกรรมไทยก็ลักษณะเหมือนกับการทำงานของประติมากรรมครับหลวงพ่อเพราะว่าถ้าเขาเรียกว่า สิ่งตัววัตถุเนี่ยมันจะกินพื้นที่ในอากาศทำให้การมองในทัศนวิสัยถ้าถ้ามองจากด้านล่างเนี่ยมันจะกินพื้นที่ในอากาศของส่วนด้านบนทำให้มันจะรู้สึกเหมือนมัน มันซอฟลงไปแล้วครับแล้วก็หดเล็กลงไปเรื่อยๆครับหลวงพ่อ
เล็กลงไปเรื่อยๆ เพื่อว่าจะให้เขาได้เห็นตามความจริงเป็นภาพรวมในดวงตาเหมือนกับ
ครับมัน
ปรับปรับ เลนส์ปรับสายตากันอีกทีหนึ่ง
ครับก็เหมือนเป็นการสร้างมิติลวงตาให้ให้ให้เป็นระยะหลังขึ้นมาครับอืม
ใช่ เวลามาดูข้างล่างที่ดูระยะไกลกว่านี้พอมองขึ้นไปก็เกือบจะพอดีหรือเหมือนความจริงที่มันแบบเป็น
อ่า มันก็ ครับ
perspective ไปอย่างนี้ใช่ไหม
ครับครับครับ
อันนี้คือการจัดภาพใหม่
ครับ
แสดงว่าเราต้องทำผิดทำถูกมาก่อนวาดเหมือนเหมือนจริงใกล้ๆมาก่อนแล้วก็ลงมาดูแล้วอ้าวไม่เห็นอะไรเลยแล้วต้องขึ้นไปแก้ใหม่อย่างนี้ใช่หรือเปล่า
มีมีมีผลด้วยครับ
ลำลำบากใจมากไหมกับการที่เขียนไอ้แงนๆอย่างนี้ปรับตัวนานเท่าไหร่
อ่าคือคือการทำงานมันเป็นเป็นเป็นปกติอยู่แล้วครับคือการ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 ที่ต้องนั่งบ้างแล้วบางทีมันก็ต้องชะเง้อ โน้มตัวไปบ้างเลยครับก็อาจจะต้องปรับแค่แหงนขึ้นนิดหน่อยครับไม่เป็นการลำบากใจเลยครับ
หรือว่าจะเป็นสบายใจมากกว่าอีกบางคนเห็นจัดเหมือนจัดเตียงนอนเลยนะอิงสบายเลยนะเออทองหรือหรือหรืออ้วนอย่างเงี้ยโอ้โห ไปก็นอนสบายแหงนหน้าเขียนเลยอย่างเงี้ยรู้สึก
อืม
ได้ได้อารมณ์ใหม่ได้ความรู้สึกใหม่ไหม ที่อื่นไม่เคยได้อย่างนี้เลยได้แต่ยืนได้แต่นั่งแต่ที่นี่ก็นอนเขียนได้อีกนะเห็นไหม
ครับ ครับผม
เออแปลกดี
อืม
พูดถึงความ ยาก เข้ามาครั้งแรก ตกใจกับความสูงอะเพราะผมเองก็ไม่เคยเขียนสูงขนาดนี้
อืม
โดยปกติเขียนก็ไม่เกินนั่งร้านเจ็ดชั้นนะครับ
อืม
เอ่อแล้วก็ความใหญ่ แต่ในใจก็คิดว่า น่าจะ ทำงานที่ สนุกเหมือนกัน
อืม
แต่ปัญหาตอนขึ้นนั่งร้านเนี่ย ระดับการ แตกต่างของนั่งร้านมัน ยากในการที่เพราะว่าสถาปัตย์บางครั้งเข้าไปวางไว้ไอ้ตรงนั่งร้านมัน มันเป็นมุมหัก
อืม
ก็ต้องโน้มตัวหรือไม่ก็ต้องนอน
อืม
บังคับตัวเองให้ต้องตัด เพราะว่ามัน ย้ายก็ไม่ได้เพราะเขาตั้ง มันมีส่วนเกี่ยวข้องกับคนอื่นด้วยครับ
ตั้งตัว อืม
แล้ว ความยากอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าแต่ก่อนหากเขียนผนังระยะที่มอง สี่หรือห้าเมตรหรือ สองสาม เมตรเนี่ยมันเป็นระยะที่หากวางงานไว้ก็เขียนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่พอระหว่างที่มันเขียนสูงเงี้ยเรามันต้องมาตัดช่วงระหว่างรอยต่อระหว่างหนึ่งกับ หนึ่งกับสองนี่เอาสองออกเหลือแต่หนึ่ง สาม ห้าอย่างเงี้ย คือความยากในการบางทีเขียนเพลินๆใส่สั้นละเอียด แต่ลงมาข้างล่างก็ต้องกลับขึ้นไปแต่งเติมใหม่ครับเพราะระยะที่มันมองมันมองไม่ชัด ก็ต้องไปเปลี่ยนบางครั้งก็ต้องใช้สีกับ เงากับแสงที่มันตัดขาดผ่านกันเลยอ่ะเป็นตัวบังคับก็มี แล้วก็ ฝึกความอดทนด้วยความความสูงขนาดนี้บางทีต้องลงมาเปลี่ยนน้ำสีบ่อยๆก็เหนื่อยขึ้นไปครั้งหนึ่งก็ เหนื่อยแล้วก็เลย บางครั้งต้องนั่งอยู่ให้ให้นานที่สุดข้างบน ก็จะลงมาข้างล่างครั้งหนึ่ง ซึ่ง มันยากกว่าที่อื่นเพราะที่อื่นส่วนมาก นั่งร้านสี่ชั้นนี้ก็โดยทั่วไปโบสถ์ตามปกติก็สี่ชั้นนะครับ แต่ที่นี่มัน เรียกว่าสองเท่าครึ่ง แล้วก็พื้นที่มันก็ไม่ คืออย่างผมทำสถาปัตย์ตัดโค้งมานี่ คือมันต้องวางระยะหลายครั้ง และหน้าที่ที่รับผิดชอบนี่มันคือการตัดเครื่องทรงทำสถาปัตย์และเครื่องทองทุกอย่างเนี่ย คือบางครั้งใส่ละเอียดมากในในความที่เคยชินต้องนึกเสมอว่าข้างบนสูงนะเราใส่มากก็ไม่ได้เพราะว่ามันจะมองข้างล่างไม่รู้เรื่อง บางครั้งก็ต้องใช้ เงาเป็นตัวบังให้ แทนรายละเอียดที่ต้องใส่ไปครับ แล้วก็หน้าที่ที่รับผิดชอบนี่มัน คือมันเป็นหน้าที่ระหว่างกลางๆอะคือคนอื่นต้อง ทำพื้นไว้ให้ก่อน ใส่ตัวละครมาให้ก่อนแล้วผมค่อยจะไปตามเก็บแต่บางแต่บางส่วนที่มันเป็นอย่างสถาปัตย์ผมก็ต้องไปลงก่อนคนอื่นเพื่อให้เขาได้ก๊อปตัวละครก๊อปรายละเอียดลงไปใส่ให้ได้ ส่วนความประทับใจที่นี่ก็ เข้ามาที่เข้ามาครั้งแรกครับที่นี่นึกสงบดีนะ ไม่ไม่คิดว่าจะเป็นวัดป่าที่อยู่กลางพื้นที่ที่ ไม่ใช่ป่าต้องมาปลูกใหม่หมด แล้วก็ภูมิใจกับ พื้นที่อ่ะเพราะเคยคิดว่าอยากจะสร้างงานที่มัน มันใหญ่อยากจะเขียนงานใหญ่ๆก็ไม่นึกว่าจะได้มา มาที่นี่ได้เขียนอย่างที่ใจอยากจะเขียน คือก็คงภูมิใจฮะเพราะว่าหากเป็นอีกหกสิบปีหรืออีกห้าสิบปีอาจจะจูงหลานมาดูว่างานนี้นะปู่เขียนอะไรอย่างเงี้ย มันก็เหมือนสร้างผลงานหรือหนังสืออีกเล่มหนึ่ง ซึ่งหากเรา จากไปแล้ว คนรุ่นหลังก็ยังได้เห็นได้ดูเป็นการสอนไปในการ แต่ขั้นแรกก็เป็นการสอนตัวเองสอนให้รู้จักอดทน เข้าใจแล้วก็เอาประสบการณ์มาถ่ายทอด เหมือนกับเป็นการฝึกตัวเองก่อน แล้วเราค่อยไปเรียนรู้เพิ่มขึ้น แล้วพอเรามีอายุมากขึ้นเราก็กลับมา พาคนที่เราอยากให้เขาเห็นลูกหลานอะไรอย่างเงี้ย ครับผม
พูดถึงอากาศแล้วเป็นไงอบอ้าวร้อนเพราะมันไม่ถ่ายเทหรือบังคับไม่ได้ต้องใช้พัดลมตลอด
ข้างในร้อนมากนับตั้งแต่นั่งร้านชั้นที่สามขึ้นไปอ่ะต้องใช้พัดลมตลอดนะครับ ก็ข้างในร้อนเพราะว่าอากาศโดยปกติปูนมันจะคลายตัวเข้าข้างในครับแต่กลางคืนอ่ะข้างในก็จะอุ่นกว่าแต่ข้างนอก นอกก็จะเย็น
นานไหมกว่าจะปรับตัวได้ต้นๆเป็นยังไงรู้สึกยังไง
คือมันทำมันก็จะบอกว่าปรับตัวได้ไหมมันก็ด้วยความเคยชินนะฮะ ด้วยความที่เป็นหน้าที่ต้องรับผิดชอบต้องทำตลอดมันก็ มันก็ปรับยากฮะแต่พอเริ่มชินก็เหมือนกับเป็นชีวิตปกติ ส่วนที่อยู่ที่นี่ก็สบายดีครับเพราะหลวงพ่อเลี้ยงอาหารอร่อย
เลี้ยงแต่มื้อเดียวหรอกมื้อเช้าอย่างเดียว
ครับ แม่ครัวก็ทำอาหารอร่อยครับเข้ามาครั้งแรก ร่มรื่นมากก็ผมก็ยังไม่นึกว่าที่นี่จะเป็นวัดป่าเนี่ย เพราะ ที่บ้านที่เคยเข้าไปวัดหนองประพงที่บ้านก็ เย็นเป็นอากาศแบบนี้เหมือนกันนะครับ แต่ไม่ค่อยชอบที่นี่กับ แตนกับต่อเยอะมาก
มันมาอาศัยด้วยเป็นธรรมชาติ เสริมเสน่ห์ของป่า
ครับผม
โอเค
ก่อนจะตอบเรื่องการทำงานยากง่ายขอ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 บอกความประทับใจของที่นี่ก่อนนะครับ ครั้งแรกที่เข้ามาเจอสถานที่ทำงานที่นี่ก็ ประทับใจในความที่มีเป็นวัดป่ามีต้นไม้ ร่มรื่น เห็นสถานที่รอบนอกแล้วก็ บรรยากาศในการทำงานก็น่าจะสบายและร่มเย็นที่มีต้นไม้ ให้ช่วยผ่อนคลายครับ ก็ เข้ามาในโบสถ์ ซึ่งเป็น ทรงที่ไม่เคยทำมาก่อนและไม่เคยเจอก็คือเป็น โดมท้องของเจดีย์ครับที่มีความสูง สูงแล้วก็ใหญ่ ท้าทายความสามารถของช่างมากครับ ก็แบบ และการทำงานที่นี่ก็คือว่าผมมาใน มาใหม่ครับในทีม เพราะว่าเขาทำงานกันไปใน ระยะหนึ่งแล้วก็ก็คือ ความยากง่ายก็คือขั้นต้นแรกก็คือ ในการปรับตัวครับ ปรับตัวปรับฝีมือปรับสีในการทำที่คุณเคยมาก่อนให้เข้ากับ ทีมงานที่นี่ ก็ทั้งทุกอย่างครับ ทั้งฝีมือและการนิสัยของแต่ละคนต้องศึกษาต้องเข้ากันให้ได้ครับ แล้วก็ความสูง ของ พื้นที่ ความโค้งที่เป็นโดม ในการ ทำงานก็มันก็จะเพิ่มความลำบาก กว่าเดิมที่เคยทำเป็นลักษณะที่ผนังปกติ ความสูงก็ทำให้กลัวๆสั่นๆ <laughs> ในครั้งแรกแต่ก็ไม่เป็นปัญหาครับสร้างความเคยชินกันได้ <laughs> แต่ปัญหาอีกก็คือความร้อนที่ ที่มันจะ เคยชินไม่ได้ครับต้องแก้ไขด้วยการใช้พัดลมก็ช่วยได้ครับ เพราะมันจะมีปัญหากับสมาธิในการทำงานครับร้อนก็จะหงุดหงิด งานก็จะออกมาไม่ดี